สวัสดีทุกคนข้ามีชื่อว่าคามาโดะทันจิโร่นะและตอนนี้เป็นแค่คนขายเนื้อนะและที่สำคัญข้าสามารถแยกแยะสิ่งต่างๆได้ด้วยการดมกลิ่นด้วยและจะบอกให้
แล้วจะได้กลิ่นครอบครัวของเจ้าจากตัวข้าหรือเปล่า
โหก็ได้กลิ่นอยู่นะโอ้โหคนเมื่อกี้กินเก่งจังอะไรนี่เนซึโกะนี่น้องยังไม่ตายหรอกเหรอยังจะรอดมาได้อีกเหรอเนี่ยรอดทำไมวะอ๋อสรุปก็คือน้องของข้ากลายเป็นอสูรไปแล้วหรอกเหรอเนี่ย
ก็เออสิว่าจะให้กูบอกมึงอีกรอบเนี่ยทีนี้ก็จับมันยัดใส่กล่องได้ไรควายเอ้ย
เออใจเย็นก่อนนะ
เชี่ย
หกเดือนต่อมาให้ข้าไปฆ่าอสูรได้หรือยัง
แล้วมึงตัดหินนี่ได้ยัง
เออยัง
งั้นมึงก็ฆ่าอสูรไม่ได้หรอก
คุย ยอมแพ้แล้ว
นายทำได้นะ
งั้นเหรอ โอ้ขอบคุณมากเลยพวกเด็กผี
ไม่นึกเลยว่าจะจะตัดมันได้แต่สิ่งแรกที่เจ้าต้องทำก่อนจะเป็นนักล่าอสูรเลยนั่นก็คือ
คืออะไรเหรอ
ไปล่าอสูรไงควาย
โอเค ไฮ สงสัยคุณตุโรโดตากิจะสอนข้ามาดีนะ
มึงพูดที่อะไรดาดาดากินะโจไปแล้วเขาก็เคยมีประเด็นกับไอ้คนที่ชื่อดาดาดากิอะไรทุกอย่างมันชื่อว่าอะไรนะโอโกคุดากิอาดูโกดากิโทโรโกดากิโอบาลากะเกยอ๋ออุโรคุดากิไง
เออ อะไรของมันวะ เออ โอ้ทั้งนั้น
อ้าวเฮียอะไรมาเนี่ย
พอดีช็อตเมื่อกี้ข้าได้กลิ่นว่าจะตัดหัวจะได้ไง
อ๋อเหรอไอ้ควายโอเคนี่ก็คือดาบสุดพิเศษของมึงไอ้เด็กเฮียและแม่งดำ
เอ๊ะ ลงนี้ข้าจะโดนเหยียดหรือเปล่าครับ
ไอ้ดำ
อ่าเออคือแล้วระดับมันมีความหมายว่าอะไร
มึงออกจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้นายดาบดำ
เออเออ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
สวัสดีหนุ่มกูมีชื่อว่าธรรมโยกูเป็นหมอแล้วกูก็เป็นอสูรด้วยส่วนไอ้เด็กเฮียเนี่ยแม่งจ้องจะฟันกูตลอดเลยช่วยกูด้วยคือกูเป็นคนเก็บมันมาเลี้ยงแหละแต่มันคิดไม่ซื่อกับกูไง
อ๋อสรุปสรุปทั้งสองเป็นอสูรที่ดีใช่ไหมครับว้าวนี่มันสุดยอดมากเลยแหละครับคุณธรรมโย
มึงห้ามคุยกับเธอเธอเป็นของกู
โอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย
กูบอกว่าอ้าวตาย
เออเอาตายห่าเงอเราได้รับคำสั่งให้มาฆ่าแกจากท่านผู้นั้นแล้ววิธีที่จะฆ่าพวกเกี้ยวอย่างพวกมึงเนี่ยก็ต้องตายด้วยไข่กู
เอ้ยต้องการคนนำทางหรือเปล่าเอ้ยถ้าต้องการแล้วก็กูพามึงไปนรกได้นะ
เฮ้ยอย่าเล่นกับสายตากูเป็น motion sick
ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา บี เอ start
เฮ้ยมันเป็นสูตรโกงเกมแล้วไอ้สัตว์แล้วนี่มึงมีตาที่มือด้วยหรือไงวะเนี่ย
ใช่เลยเอาไว้ส่องน้องสาวเมื่ออาบน้ำไง
ก็เฮียละห
เท่ไปล่ะ
ี
โอ้ยโอ้ยเฮียเอ้ย
เฮ้ยมึงเรียกกูเหรอโอ้ยไอ้ควายเอ้ย
มึงเรียกกูเหรอใครส่งพวกเธอมากันแน่
กูไม่บอกมึงหรอกถ้ากูบอกท่านผู้สั่นก็ฆ่ากูดิ
เอ้าชิบหายละ เบ้ยตอนนี้กระดูกเราหักหลายซี่เลยคงต้องขอใช้เวลาพักฟื้นยาวสักนิดนึงแต่ว่าโชคดีที่จบไปแล้วนี่นะอ้าวเฮียอะไรเนี่ยสวัสดีครับ ผมชื่อว่าเคียวไก่ครับเป็นอสูรที่มีความหลังที่ลึกซึ้งและเศร้ามากเลยขอให้ผมอ่านกวีของผมให้คุณฟังได้ไหมครับแล้วทำไมมันต้องสะพายกองมาทั่วตัวด้วยวะ ว่าไงนะ ก็มีไว้ทำงี้ไงควาย
ฮะ
เฮ้ย motion sickness ก็กำเริบอีกแล้วไอ้เฮีย ให้กูได้พักบ้างเถอะ โอ้ยไอ้เฮียเอ้ย
ข้ามีชื่อว่าเซนอิสึเป็นพวกขี้ขลาดไร้ยางอายขี้กลัวแต่ยังชอบกรี๊ดมากๆอีกต่างหากมันหยุดไม่ได้อะแต่เวลาหมดสติข้ามีประโยชน์มากเลยนะ
ว้าวคนดูคงเกลียดมึงมากๆแน่
ไม่นะเขาบอกว่าข้าน่ารัก
เออไร้สาระไอ้เหี้ย
ข้าคืออินุสุเกะชอบฆ่าอสูรมาก และหัวหมูเฮียนี่โคตรเหม็นแต่ว่าถ้าข้าถอดมันเนี่ยข้าจะ
มึงถอดเถอะ
สวยมากเลยไงล่ะ
เสียงกับหน้ามันไม่เข้ากันเลยนะเพราะงั้นมึงใส่หัวหมูป่าหานั้นต่อไปเถอะนะ
จัดให้ตามคำขา
ข้าขอเป็นผัวน้องเจ้าได้ไหมก็เฮียละกูไม่สนหรอก เอาละก็ถือว่าเราได้พักผ่อนกันไปแล้วนะทีนี้ภารกิจต่อไปของเราก็คือการสังหารแมงมุมยังไงล่ะ
ฮะมึงว่าไงนะ
เอาเอาไม่ไม่ไม่โทษทีหมายถึงอสูรที่เป็นแมงมุมนะ
คราวหน้าก็หัดพูดให้ชัดเจนมากกว่านี้นะ
ผู้หญิงคนนั้นน่าตอกชะมัดเลย
นั่นผู้ชายไอ้สัตว์
ที่ไหนมีรูที่นั่นมีกู
สวัสดีครับ ผมคือแมงมุมเด็กนะครับและผมอยากให้คุณออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุดเลยนะครับ
แม่งมึงโดนกูตอกแน่
อ๋อเหรอพ่อครับ ขอโทษนะแต่ว่าเจ้านิสัยไม่ดีเลยเพราะงั้นตายซะเถอะนะได้เลยครับแต่ถ้าเกิดคุณจะฆ่าผมผมจะเล่าเรื่องราวสุดแสนเศร้าของผมให้คุณฟังก่อนที่ผมจะตายนะครับได้ไหม
ก็ดีนะ เมื่อตอนผมเป็นเด็กนะผมป่วยหนักมากเลยแต่หลังจากกลายเป็นอสูรผมก็หายป่วยแล้วก็สามารถมีครอบครัวเหมือนที่ต้องการได้อะโอ้ว้าวนี่มันเศร้ามากเลยแต่ว่าถ้าผู้ชมรู้ก่อนเขาจะมีอิมแพคมากกว่านี้แน่ๆนะ นี่กูจะตายเพราะอสูรหรือว่าตายเพราะน้องสาวตัวเองกันแน่วะเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลดีจ้าดีจ้าสวัสดีมชมช
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เอาตีนมันออกไปไอ้ควาย
วายวายโดนเด็กด่า
สัตว์
ยาอยู่ไหนกูขอดูดยา
ครับ
คนพวกนั้นเป็นใครนะ
คนพวกนี้คือเหล่าเสาเข็มยังไงล่ะเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักทีละคนแล้วกันนะโดนัทติดไฟนินจาเอดมันเป็นผู้ชายพระขี้แงเฮียเอ๋อโอโรจิมารุและขี้ยา
อัลลอฮ์สัมมาสัมพุทโธ
การที่ได้เอื้อผู้หญิงถึงสามคนนี่โคตรจะเจ๋ง
ว่าแต่อสูรเนี่ยแปรสภาพกลายเป็นโดนัทได้หรือเปล่านะครับกูแม่งยังเออ
ไม่เชื่อใจไม่เชื่อใจกูบอกกูเป็นผู้หญิง
ผมเป็นใครผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
พวกมึงปกติดีปะเนี่ย
ในนี้มียาหรือเปล่า
ยาพ่อมึง
เหมือนว่าข้าจะได้กลิ่นโดนัทหอมๆด้วยละ
พวกมึงมันเฮีย
ทุกคนทำอะไรกันอยู่งั้นเหรอ
หายาดูดสูบโดนัท
กูเลยอยากรู้จริงว่าพวกมึงทำงานกันยังไงวะเนี่ยไอ้เชี่ย
โอ้ทันจิโร่คุงพอดีว่าข้าเพิ่งไปสักหน้ามาใหม่เนี่ยเป็นไงลายนี้สวยไหมอาจจะดูแปลกไปหน่อยแต่ว่าลายเนี้ยโคตรเฟี้ยวอยากลองสักตามดูไหมล่ะ
เห็นไหมมึงก็ต้องการสารบีถ้าทนไม่ได้ก็ไม่ต้องทนนะจ๊ะ อีดอกนี่ทนได้ไง
มันก็หมายความว่าเธอคนนี้โคตรเจ๋งแต่พวกมึงโคตรกากยังไงล่ะทันจิโร่คุงพาน้องสาวเธอกลับไปเถอะแล้วก็ไปพักผ่อนกับเพื่อนซะนะ
กูมีเพื่อนด้วยเหรอ
ข้าโดนแมงมุมกัดจนกลายเป็นเด็กแล้วตอนนี้จู่ๆข้าก็เหลือนิดเดียวแล้ว
กูได้เสียความสามารถในการตะโกนโวกเวกโวยวายไปกูไม่มีจุดมุ่งหมายต่อไปแล้วตอนนี้
งั้นเหรอแต่นั้นก็ยังพูดได้อยู่นะว่าสุดท้ายแล้วอินุสุเกะคนนี้ก็เป็นได้แค่พระรอง
เฮ้ยเขาจะทำความสะอาดบ้านอ่ะใครไม่อยากตายยกมือขึ้น เยี่ยม แล้วเจ้าล่ะ อยากตายเหรอ
ก็ตามนั้นเลยครับ
แปลว่าเจ้าอยากจะโดนสินะ
ก็ตามนั้นเลยครับ
ที่จริงกูจะปล่อยให้มึงรอดนะแต่ตอนนี้กูชักจะหงุดหงิดละ
ก็ตามนั้นเลยครับ
ไอ้เหี้ยนี่มึงพูดคำอื่นไม่เป็นเหรอ
ก็ตามนั้นเลยครับ
คนตีนดีนี่ถ้างั้นมึงก็ตายตรงนี้แหละ
ก็ตามนั้นเลยครับ
เอาล่ะพวกเราเห็นเขาว่าขบวนรถไฟขบวนนี้ไม่มีอสูรแล้วล่ะถ้าไม่มีอสูรแล้วมันก็เปล่าประโยชน์เพราะงั้นพวกเรามาทำลายมันทิ้งกันเถอะ
จัดไปเด้อ
พวกกูนี่แหละโคตรอันตรายนี่พวกเจ้ามาช่วยข้าพังรถไฟสินะใช่ครับ ข้าชื่อคามาโดะทันจิโร่ส่วนพวกนี้เป็นตัวประกอบไม่ต้องมาสนใจแม่งหรอกครับข้าต้องขอโทษเรื่องก่อนหน้านี้ด้วยนะข้ามีชื่อว่าเคียวจูโร่เป็นเสาเข็มน่ะ มาฟังแผนก่อนสิโอ้ อืมแผนพังรถไฟน่ะ อืมเยี่ยมไปเลย เพราะแบบนี้ผมถึงได้บอกครับว่าไม่ต้องไปสนใจพวกตัวประกอบพวกนั้นน่ะให้นั่งฟังแผนแท้ๆแม่งฟังห้าคำแม่งหลับไปเลยอืมงั้นเจ้าหนุ่มคามาโดะก็ทำคนเดียวไปก็แล้วกันนะครับถ้าไม่ได้มาช่วยแล้วมันจะมาด้วยกันทำไมวะเนี่ยเฮ้ย
ชิโนคามิคังุระฟ้าใสสีน้ำอ้าว
น้ำเฉย